สวัสดีครับอ่าวันนี้นะครับเดี๋ยวจะลองจองที่พักนะครับผ่านระบบ Booking ในแอปพลิเคชัน Dreamtrips (BETA) ดูนะครับนะจริงๆแล้วกบจองไปแล้วนะครับหลายอันแล้วนะครับก็จองได้แต่ไม่ได้อัดคลิปไว้นะครับก็อันนี้มาดูกันนะครับว่าวิธีการจองทริปต่างๆนะครับเป็นยังไง ก็อันนี้เราจะจองโรงแรมดูนะครับ จะจองที่ยูชิโตเซะนะครับ ที่ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็จะจองคืนวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภานะครับ เช็คเอาท์คืนวันเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ คืนเดียว หนึ่ง night นะครับ สองผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็ หนึ่ง เด็กอายุ สอง ขวบ อ่า search ครับ ลองดูอ่ามาแล้วนะครับ ก็จะมีตัวเลือกให้มาเต็มเลย แต่ว่าอันนี้อาจจะยัง scope ไม่แคบพอนะครับ เขาก็จะเป็นโรงแรมที่อยู่ในระยะใกล้เคียงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องการโรงแรมสนามบินชิโตเซะนะครับ เราก็พิมพ์คำว่าชิโตเซะเข้าไปตรง Hotel Name เพราะว่าโรงแรมที่อยู่ตรงสนามบินก็น่าจะใช้ชื่อสนามบินเป็นส่วนมากเจอแล้ว โอเค เราเลือกโรงแรมนี้นะครับ Hotel Area วัน ชิโตเซะเราต้องการมีทั้งหมด แปด ห้องนะครับ ให้เราเลือกนะครับใน allotment นี้นะครับ เราต้องการเป็น double bed non smoking นะครับ โอเค one double bed non smoking มี สอง rate นะครับ นี่จะเป็น rate หกสิบสาม เห็นไหมฮะ มีตรงนี้ด้วย หกสิบสาม แล้วก็จะมีนี่อันนี้ หกสิบสาม เนาะ อีกอันนึงจะเป็น one double bed non smoking rate เจ็ดสิบสี่จุดเก้าเจ็ด ซึ่งจริงแล้วเป็นห้องแบบเดียวกันนะครับ แต่ว่ามี สอง rate ราคานะครับ เรามี allotment two เราก็เลือก allotment two เลือกอันนี้นะครับ add to cart เรียบร้อยนะครับ ราคารวม แวต รวม tax แล้วจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่หก ยู เอส ดอลลาร์ กด check out เพื่อที่จะดูรายละเอียดทั้งหมดนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปสู่ส่วนของการจ่ายเงินนะครับ ดูนะครับ เช็คอินวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ เช็คเอาท์ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ one double bed non smoking นะครับ สองผู้ใหญ่ หนึ่งเด็ก ราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่หก ยู เอส ดอลลาร์ policy ก็คือสามารถจะ cancel ได้ก่อนในวันที่ ยี่สิบหก ก่อนเที่ยงคืนนะครับถ้าหลังจากนั้นหลังจากวันที่ สิบหก ไปแล้วก็จะชาร์จเต็มนะครับ แล้วก็มีที่จอดรถฟรีนะครับ free parking free wireless internet นะครับ ราคานี้ไม่รวมอาหารเช้าแล้วก็ไม่มีอย่างอื่นแล้วนะครับโอเค ถ้าเราต้องการนะครับ เราก็สามารถกด check out ได้เลยนะครับ หรือถ้าเกิดเราต้องการจะกลับไปดูอย่างอื่นก็สามารถกด continue shopping หรือจะ remove item ทิ้ง หรือจะ modify item ใหม่ในการเปลี่ยนแปลงห้องก็ได้ อันนี้เราเอานะครับเรากด check out เลย check out ทีนี้ก็มาในส่วนของการใส่ รายละเอียดส่วนตัวแล้วนะครับ ก็จะมีเรื่องของ Travel Insurance ที่ให้มา ซึ่งพอเราใส่ Thailand ไปปุ๊บแล้วเนี่ย ก็จะไม่มีขึ้นนะครับ เพราะว่าในเว็บไซต์จะบอกว่าตอนนี้บ้านเรายังไม่มีการซื้อ ประกันการเดินทางผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ ต้องซื้อกับตัวแทนจำหน่ายเท่านั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราใส่ชื่อนามสกุลนะครับ ขออนุญาต skip ตรงที่เราใส่รายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาในส่วนของการ make payment นะครับ เราเช็คดูอีกทีนะครับว่า โรงแรมถูกต้องไหมราคาถูกต้องไหมนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็จะมีราคาเน็ตให้นะครับ คือ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่หก ยู เอส ดอลลาร์นะครับ รวม tax รวม แวต แล้วนะครับ โรงแรมนะครับ เราก็กด ถูกต้องที่ I have reviewed and agreed to Rovia's terms and condition privacy policy and booking terms of this purchase เพื่อเป็นการยืนยันที่จะเข้าไปสู่ขั้นตอนของการ confirmation แล้วก็การจ่ายสตางค์ด้วยบัตรเครดิตนะครับ กด Pay now โอเคนะครับ เมื่อมาถึงตรงส่วนของการชำระเงินเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นการใส่ credit card details นะครับต่างๆนะครับจนถึงรายละเอียดของ billing address แล้วก็เบอร์ติดต่ออีเมลต่างๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวอันนี้จะขออนุญาต skip นิดนึงนะครับ เพราะเป็นความลับ บัตรเครดิต แล้วก็ billing address นะครับต่างๆเรียบร้อยหมดแล้วนะครับฉะนั้นเราก็ confirm ได้เลยนะครับ ก็กด pay now ตรงนี้ระบบจะทำการ หักบัตรเครดิตแล้วนะครับ รอสักครู่นึง โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาที่หน้า confirm นะครับ ซึ่ง ตัว itinerary นี้นะครับ ก็จะถูกส่งไปที่อีเมลเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นการยืนยัน แล้วก็จะได้ vendor confirmation code ด้วยนะครับ ด้านบนอันนี้จะเป็นส่วนของ ในส่วนของที่เอาไปใช้ refer เวลาเช็คอินนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วปริ้นเอาใบนี้ออกมาได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถเอาไปใช้แทนเป็น voucher หรือว่าเป็นตัวที่จะเอาเข้าไปเช็คอินได้เลยนะครับ ข้างล่างก็เป็น policy ต่างๆ โอเค เรียบร้อยแล้ว แค่นี้เองเสร็จแล้วครับ เวลามีอะไรติดต่อสงสัยนะครับ หรือมีข้อเอ่ออะไรที่ต้องเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับ Booking นี้นะครับ สามารถที่จะโทรศัพท์ไปได้ที่ เบอร์ที่โชว์ไว้ตรงนี้นะครับ อย่างที่ เก้า เจ็ด สอง แปด ศูนย์ ห้า ห้า สอง ศูนย์ ศูนย์ นะครับ แล้วก็ ใช้ Trip ไอ ดี ในการแจ้งเขานะครับว่า Trip ไอ ดี เราเป็นหมายเลขนี้นะครับแล้วก็เขาก็จะได้เปลี่ยนแปลงให้เราได้ เช่น เราอาจจะอยากจะไปเรียนชนิดของห้องหรืออะไรแบบนี้นะครับก็สามารถโทรไปได้นะครับ โอเค แค่นี้เองนะครับ ง่ายๆ จบเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ก็